สวัสดีครับ มาพบกับผมครับโก้ภาค5จากเพจ Manchester United ในมุมมองของผม by โก้ภาค5กับอีกช่องทางหนึ่งนานาสาระ by โก้ภาค5เราก็จะมาพบมาเจอกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งลืมย้ำไปหลายคลิปเลยว่าเพจนี้เป็นเพจ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเพจวิเคราะห์ Manchester United ในมุมมองของผมนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว แล้วก็มาในมุมมองของแฟนบอลซึ่งเชียร์ Manchester United มาประมาณเกือบ 30 ปีแล้ว แล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นนักกีฬาเก่า ไม่ได้เป็น โค้ชฟุตบอล ไม่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอล แต่มองในมุมมองของแฟนบอล แล้วผมก็รวบรวมข่าวจากตามเพจทั้งไทยทั้งต่างประเทศตามข่าวสารต่างๆสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาบางคนอาจจะไม่มีเวลาดูเพจแมนยูหลายๆอย่างว่าเพจหลักๆของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือคนวิเคราะห์บอลหรือคนที่เขาทำวิเคราะห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เขามีข้อมูลอะไรบ้างก็ผมก็ไปอ่านมาผสมปนเปบวกกับข้อคิดความคิดของผมเองมาเล่าให้ท่านฟัง <laughs> ซึ่งแต่ละคลิปมันก็จะยาวนะ ผมก็จะพยายามทำให้มันสั้นลงละเพื่อให้มันมีความนิยมมากขึ้นนะ ให้มีคนมองมากขึ้น จะพยายามทำให้สั้นละกัน แต่บางครั้งถ้าข้อมูลมันไม่ครอบคลุมมันไม่ครบเนี่ย ผมก็ ไม่อยากจะทำ <laughs> ก็ทำสั้นๆไม่ทำยังไงจะพยายามก็แล้วกันนะครับ เอาวันนี้เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่อารัมภบทเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอลิน ลินหรือว่าลิงอะไรเนี่ยแล้วแต่ผมเรียกเป็นลินก็แล้วกันนะเพราะส่วนใหญ่เขาเรียกลิน ในนัดที่ 2 ชนะ 2-1 นัดที่แล้วชนะ 5-0 เกมนี้มันมีอะไรลึกๆทำให้เราได้เห็นอะไรบ้างในมุมมองผมนะครับโก้ภาค5ผมจะมาพูดให้ฟังกันละกันในมุมมองผมว่ามันมีอะไรลึกๆมากกว่านักเตะคนไหนเล่นดีรูปเกมเป็นยังไงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป2-1 อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่ได้ตื่นมาดูเพราะผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูหลายคนก็ไม่ดูเพราะว่า 1 มันไม่มีทางถ่ายทอดทางเคเบิลทีวีเมืองไทยมันต้องไปหาพูดง่ายๆไปหาเว็บเถื่อนดูอ่ะพูดง่ายๆอ่ะพูดกันตรงๆมันก็เลยดูหาดูยากมันก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านัดแรกแมนเชสเตอร์ชนะมาแล้ว 5-0 นัดนี้ก็คิดว่าเป็นตัวสำรองลงดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีลุ้นอะไรเลย คือแมนยูเนี่ย คือโอกาสที่ลินจะพลิกกลับมาอะไรเนี่ยมันยากมากอะพูดตรงๆดังนั้นมีแฟนบอลหลายท่านไม่ดูผมก็เหมือนกันแล้วถามว่าผมเอาข้อมูลอะไรมา พูดมาวิเคราะห์ 1 ผมดูไฮไลท์ 2 ผมดูจากการวิเคราะห์วิจารณ์ของเพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคนที่เขาได้ดูทั้งเพจที่เขาเขียนละเอียดแล้วก็ไม่ละเอียดแล้วก็พอจะจินตนาการ รูปเกมออกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นประมาณไหนแต่สิ่งที่มันสำคัญก็คืออะไรที่มันลึกๆในเกมเนี้ยที่เราสามารถมองเห็นได้ในเกมนี้สำหรับคนที่อาจจะทำงานไม่ว่างที่จะมานั่งดูเพจแมนยูมานั่งดู พวกคนที่เขาวิเคราะห์คลิปแล้วเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงหลายๆเพจเนี่ยผมก็จะมารวบรวมให้ฟังเลยบวกกับความคิดของผมว่าเราได้เห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับมันได้โชว์อะไรบ้าง ส่วนเริ่มต้นไปเลยก็คือเริ่มต้นด้วยตัวผู้เล่น เราก็รู้อยู่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงด้วยผู้เล่นสำรองทั้งเกือบทั้งหมดนะผมเรียกว่าเกือบทั้งหมดก็แล้วกัน คือโกนี่เป็นโรเมโรอยู่แล้ว แบ็คขวาเป็นทีโม เมนซ่า เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นไบยี่คู่กับแม็กควายแบ็คซ้ายเป็นวิลเลียน เซนเอกองกลาง 2 ตัว กองกลาง3ตัวก็คือตัวล่าง 2 ตัวนี่ก็เป็นเฟร็ดกับแม็กโทมินีกองกลางตัวลุกเบอร์ 10 ก็ใช้เจสซี่ลินการ์ดส่วนหน้า 3 ก็บางคนเซอร์ไพรส์บางคนไม่เซอร์ไพรส์ก็คือเป็นอินกาโลดานิเอลเจมและทางขวาเป็นฮวนมาต้า สำหรับ line up เนี่ยก่อนจะแข่งเนี่ยพอมี line up อันนี้ออกมาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดยังไงแล้วผมมองว่า มันทำให้เราสามารถวิเคราะห์อะไรได้ไอ้ line up ที่มันออกมาเนี่ย สำหรับผมเนี่ยถือว่าโดนใจแล้วก็คิดว่าโดนใจหลายๆคนก็คือเราให้โอกาสตัวสำรองลงเกือบหมด พูดง่ายๆว่าใครที่ไม่ได้ลงเนี่ยก็ได้ลงเกือบหมดโรเมโรเนี่ย เขาเรียกว่าโกมือ 2 หรือบางคนเรียกมือ 1.5 ที่สมควรลงอยู่แล้ว แบ็กซ้ายวิลเลียมแน่นอนลุคชอเจ็บแมนยูเหลือแบ็กซ้ายคนเดียวก็คือ วิลเลียม แล้วก็ เซนเตอร์ฮาร์ฟอีกคนหนึ่งก็เป็นไบยี่ซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวกึ่งตัวหลักกึ่งตัวจริงหมายความว่า โอเล่คูน่าโซจาชอบใช้แฮร์รี่แม็กควาย มากกว่ากับวิกเตอร์ลินเดเลิฟมากที่สุด ส่วนคนที่น่าจะมาแย่งตำแหน่งกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็มีหลาย ๆ ท่านเชียร์รวมถึงผมเชียร์ก็คืออีริกไบยี่ซึ่งก็เอาเป็นว่าถ้าลินเดเลิฟไม่ได้ลงแล้วไบยี่ไม่เจ็บ ก็คือ ไบยี่ได้ลงแน่นอน ส่วนเซนเตอร์ฮาร์ฟอีกคนหนึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นคนเดียวใน 11 คนที่ผมรู้สึกไม่ถูกใจเลย ก็คือการที่โอเล่คูน่าโซจาไม่ยอมพักแฮร์รี่แม็กควายให้มากกว่าเดิม กลับให้แฮร์รี่แม็กควายลง ซึ่ง ผมก็มองสองอย่างคือโอเล่คูน่าโซจาเขาบอกว่าแฮร์รี่แม็กควายอยากจะลงแล้วก็ฟิตลง ส่วนในด้านของแท็กติก ผมก็เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการคนที่เปิดเกมได้จากแดนหลัง ซึ่งถ้าเกิดใครไปดูวิเคราะห์ก็จะรู้ว่าแฮร์รี่แม็กควายนอกจากเกมรับเขาจะโดดเด่นแล้ว แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเขามีส่วนในเกมรุกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก เป็นคนตั้งเกม เป็นคนจ่ายบอล คือทำหน้าที่ในแดนหลังในเกมรุกอะได้เยอะผมก็เลย คิดว่าโอเล่คูน่าโซจาหาคนมาแทนแฮร์รี่แม็กควายไม่ได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้แฮร์รี่แม็กควายแต่ผมกลับขัดว่าเกมมันชนะ 5-0 และลินจะมายิงแมนยู 6 ลูกมัน ผมว่ามันเป็นไปได้ยากอะ่ะมันควรจะพักแฮร์รี่แม็กควายซึ่งตอนต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหามากๆ ก็ มีแล้วที่โอเล่คูน่าโซจาเอา ลงใช้นักเตะตัวจริงอ่ะหลายคนลงโดยที่มันไม่มีความจำเป็น แล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เหมือนกันนัดนี้ไม่จำเป็นที่ต้องลงเลย แต่โอเลคูนาโซจากลับเอาเขาลงอันนี้เป็นจุดด่างพอยต์จุดเดียวสำหรับผมนะในเกมนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรส่วนแบ็คขวาก็เป็นทีโม เมนซ่าคนนี้แหละที่ผมคิดว่าตรงนี้คือมีปัญหามากสำหรับผมนะคือไม่ได้ว่ามีปัญหาว่าเขาเล่นไม่ดีหรือว่าอะไรนะแต่มันมีปัญหามันทำให้ผมเนี่ย คิดว่า เกิด ปัญหาแล้วกับอนาคตของนักเตะคนหนึ่งที่ผมลุ้นที่ผมชอบอยู่นั่นคือดีโก้ดาโลแบ็คขวาดาวรุ่งแบ็คขวาพรสวรรค์จากปอร์โต้ซึ่งผมอ่ะเชียร์เข้ามาตลอดเห็นตั้งแต่คลิปก่อนจะซื้อพอซื้อมาผมก็รู้ว่านักเตะคนนี้มันมีพรสวรรค์นะในแนวรุกแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาอะยังเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีเขาลงมาแล้วเขาไม่สามารถฉกฉวยโอกาสได้ไม่เหมือนแบรนดอนวิลเลียมซึ่งลงมาแล้วครั้งนัดแรกก็เป็น man of the match เลย2นัดแรกก็เป็นอะไรคือเล่นดีมากแต่ดาโลนี่เล่นเสียคือเกมรับก็ไม่ได้เกมรุกที่ตัวเองดีๆก็เล่นไม่ดีแต่ เขาก็อยู่ในสถานะของแบ็คขวาสำรองกับวานบิสซาก้ามาตลอดก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกแบ็คขวาอดทนน่ะพูดง่ายๆถ้าวานบิสซาก้าไม่ลงเขาก็ควรจะได้ลง นัดสุดท้ายของ2นัดสุดท้ายของฤดูกาลผมก็ยังพอเข้าใจได้ว่าให้ทีโมเมนซ่าลงเพราะต้องการเกมรับแล้วมันเป็น2นัดที่แบบชี้เป็นชี้ตายว่าเราจะได้ top four หรือเปล่าเขาอาจจะต้องการนักเตะที่เน้นเกมรับที่ไว้ใจได้เอาไว้ก่อน ซึ่ง <laughs> คุณคิดดูเทโมเมนซ่าไม่ได้ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย3ปีฤดูกาลนี้ก็เจ็บมาตลอดแทบไม่ได้ลงสนามเลยแต่เขากลับถูกเลือกให้ลงสนามก่อนดาโลอันนี้ผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วแต่เนี่ยมันมาตอกย้ำในเกมกับลินซึ่งเกมไม่มีความหมายอะไรเลยเรียกว่า พูดตรงๆนะกึ่ง friendly match ด้วยซ้ำเพราะว่านำมาเยอะและลินก็คงจะอย่างที่ผมบอกไม่น่าจะมีปัญญามายิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง6ลูก ดังนั้นเนี่ยการที่ดาโลไม่ได้ลงในด้านแบ็คขวาโอเล่คูน่าโซจายังใช้ ตีโมเมนซ่าเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหถ้าผมเป็นดาโลนะผมรับไม่ได้เลยแล้วที่มันแย่กว่านั้นเนี่ยคือผมอยากจะขยายความตรงนี้ให้มันเยอะเยอะหน่อยเพราะจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เห็นชัดส่วนในสนามผลสกอร์อะไรผมเชื่อทุกคนไปดูในทางอื่นได้ผมอยากจะเน้นย้ำจุดนี้ก็คือว่า มันเป็นไปได้ยังไงว่าแบ็คขวาคือให้ทีโมเมนซ่าลงนี่ก็แย่แล้วแต่พูดง่ายๆว่าช่วงท้ายเกมในตำแหน่งแบ็คขวาเปลี่ยนเมนซ่าออกก็ยังเอาเด็กใหม่ที่ชื่อว่าเดี๋ยวผมขออ่านชื่อก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ขอดูก่อนนะชื่ออะไรเมนจี้อะไรสักอย่างผมขอดูก่อนนะ ขออ่านก่อนนะชื่ออะไรอะ เมนจี้ เป็นเด็กดำๆซึ่งเป็นซึ่งตำแหน่งจริงเขาคือเซนเตอร์ฮาล์ฟวัยเพียง17 ปี18 ปีแต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งถ้าจะลงในชุดใหญ่อะมันจะมีหลายคนที่จะต้องไปเล่นแบ็กก่อนเพราะว่าถึงจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดแต่มันเหมือนว่าเป็นการเรียนรู้การยืนตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมนะอะไรเงี้ย เซนเตอร์ฮาล์ฟอายุน้อยๆอ่ะเขาจะถ้ามาลงเล่นทีมใหญ่ทีมอาชีพเนี่ยเขาจะไม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่สนับสนุนกันว่าให้ไปลงเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยให้มาเล่นแบ็กก่อนเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าถ้าผิดพลาดอะไรในเกมมันก็ยังมีเซนเตอร์ฮาล์ฟอีก2ตัวคอยช่วยแต่ถ้าเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยผิดพลาดปุ๊บมันมีโอกาสเสียประตูสูงผมก็เข้าใจได้แต่ที่เข้าใจไม่ได้คือไอ้เด็ก18กับนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามมาเกือบ3ปีให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฤดูกาลนี้ก็เจ็บมาตลอดกับดาโลซึ่งมีความฟิตเต็มร้อยอ่ะคุณไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรออันนี้มันคือความหมายว่าไงสำหรับผมเนี่ยมันแทบจะเป็นการยืนยันแล้วว่าดาโลเนี่ยเรียกว่าหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเพราะถ้าแมตช์แบบนี้เขายังไม่ได้ลงแล้วมันจะ มีโอกาสอันไหนที่กูจะได้ลงอีกวะเขาเรียกเข้าใจไหมคือในฤดูกาลเนี่ยแข่งยูโรป้าลีกกันตลอดไปเนี่ยผมก็คิดว่ามันเขาก็คงไม่ได้ลงแล้วเพราะมันใกล้จะชิงแล้วอะเล่นนัดต่อนัดนัดต่อนัดเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลงแล้วอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ให้โอกาสลงเลยไม่ได้มันเหมือนกับแบบว่า ตัดเยื่อตัดใยเลยและแถมมีข่าวว่า บาซ่าอยากได้ก็เลยคิดว่า ดาโลน่าจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผมก็ถือว่าเสียดายเด็กคนนี้มากเพราะเสียดายเด็กคนนี้ผมถือว่าเด็กคนนี้มีอนาคตมีพรสวรรค์มากพอสมควร ถ้าโอเล่คูน่าโซจาจะใจร้ายไม่ให้โอกาสเขาก็ต้องรอดูว่าจะเป็นการตัดสินใจที่มันผิดพลาดหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมขอเน้นย้ำตรงนี้เยอะนานหน่อยนะเพราะว่าโดยรูปเกมมันไม่มีอะไรเลย มันก็เลยไปโยงอีกว่าถ้า คุณไม่เอาดาโลแล้วโฟซูเมนซ่าก็ไม่ใช่แบ็คขวาซึ่งการเล่นเขาก็ทรงลุก ก็พอได้นิดหน่อยรับก็โอเคมันยังไว้ใจอะไรไม่ได้เลยแล้วฤดูกาลหน้าคุณจะใช้ใครเป็นสำรองของวันวิซาก้าคุณจะคิดว่าวันวิซาก้าไม่เจ็บเลยอย่างนี้เหรอ นั่นแสดงว่าไงแสดงว่าแมนยูต้องหาแบ็คขวาเพิ่มเหรอหรือว่าจะเอาแบรนดอนวิลเลียมซึ่งเล่นทางซ้ายแต่จริงๆถนัดทางขวามาเล่น แบ็คขวาแล้วคุณก็จะ ไปเล่นแล้วคุณก็จะสลับไปสลับมาเนี่ยถ้าฝั่งไหนเจ็บก็จะเอาวิลเลียนสลับซ้ายสลับขวาอย่างนี้เหรอหรือว่าคุณจะเอาวิลเลียนมาเล่นขวาแล้วคุณจะหาซื้อซ้ายใหม่อะไรมันดูสับสนวุ่นวายไปหมดนะในแบ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในแบ็คสำรองอ่ะคือแบ็คตัวจริงเรามีแล้วว่าวานบิซาก้ากับลุคชอไม่มีปัญหาแต่แบ็คสำรองเนี่ยผมอ่านใจโอเลคูน่าโซจาไม่ออกเลยอันนี้คือปัญหาที่เกิดที่ผมเห็นในเกมกับลินซึ่งมันแสดงออกมาว่าดาโลไม่มีอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ขยับขึ้นมาคือผลสกอร์เนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงมันแมนเชสเตอร์ชนะ 2-1 แล้วก็โดนยิงไปก่อนแล้วก็มาไล่ตามจากเทพ ลินการ์ดแล้วก็จากอองโตนี่มัสยาผมจะขอพูดการวิเคราะห์ในเชิงลึกไปเลยว่ามันเห็นอะไร ในเกมนี้ไอ้สกอร์ไม่ต้องพูดถึงไปดูไฮไลท์กันได้ กองกลาง2ตัวก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นแม็กโทมิเน่กับตัว เฟร็ดแต่มันกลายเป็นว่าทุกคนน่ะเขียนเหมือนกันคอลัมน์นี้เขียนเหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่าเฟร็ดเล่นดีพอสมควรแต่แม็กโทมิเน่เนี่ย มีปัญหาพอสมควรคือทั้ง แม็กโทกับเฟร็ดเนี่ยไม่สามารถเค้นฟอร์ม ที่มันได้ดีคือเฟร็ดเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเล่นได้ดีมาตลอดจนกระทั่งหยุดโควิดและหยุดโควิดพอเปิดโควิดมาก็เล่นได้ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องเพราะว่ากองกลางแมนเชสเตอร์ดันไปเจอสูตรลงตัวแล้วว่าเป็นมาติดบ็อกบาบรูโน่โอกาสแบบเนี้ยที่แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดได้ลงคู่กันมันควรจะเป็นการที่เขาแบบเร่งฟอร์มให้โค้ชได้คิดว่าเฮ้ย จะต้องพยายามหาทางให้เขาได้ลงบ้างอะไรบ้างแต่มันกลับกลายเป็นว่าเขาสองคนกับเล่นเรียกว่าดัดๆกันแล้วเล่นแบบได้มาตรฐานไม่เขาเรียกไม่มีดีไม่มีชั่วอะไรเล่นพอได้อะไม่ทำให้ตำแหน่งของปอป็อกบากับตำแหน่งของ เนมันยามาตินสั่นสะเทือนเลยแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าในฤดูกาลหน้าถ้าเราจะมีมิดฟิลด์2ตัวเนี่ยเป็นตัวสำรอง ซึ่งจริงๆแล้วมันพอแล้วถ้าเกิดเขาเค้นฟอร์มได้มันก็สลับลงไปมาเนี่ยมันจะลงตัวมากเลยกับการที่ผู้เล่นจะได้ลง3คนแล้วก็มีมิดฟิลด์อยู่5ตัวจริงอยู่5ตัวที่คนสามารถสลับกันลงได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่า2คนเนี่ยเค้นฟอร์มไม่ได้เลยทำให้ผมเนี่ย นึกถึงดิวที่เรามีข่าวว่าเราจะอยากจะได้ดอนนี่ฟานเดอร์บีของอาแจกมาเลยผมรู้สึกว่าโหตัวเนี้ยดีซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขยายอีกทีว่าทำไมถึงอยากจะได้นะครับก็เอาเป็นว่า2คนนี้ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ตรงใจกรรมการเรียกว่าเล่นแบบนี้ก็กลายเป็นตัวสำรองไปแหละก็จะเป็นสำรองอดทนไปอ่ะพูดตรงๆนะมาสลับกันเล่นเท่านั้นเอง อ่ะมาถึงตำแหน่งสำคัญก็คือตำแหน่งเบอร์10ก็คือตำแหน่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งถูกแทนด้วยเจสซี่ลินการ์ดซึ่งมันวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าตอนเนี้ยคือโอเล่กุนนาโซจาเนี่ยผมไม่อยากคือผมไม่มีข่าวเชิงลึกไงบางคนก็วิเคราะห์เชิงลึกเอามาจากอเมริกเอามาจากฝรั่งเอามาจากนู่นนี่นั่นอะไรผมวิเคราะห์เนี่ยผมบอกผมวิเคราะห์จากสิ่งที่คนทำจริงๆ ในสนามและสิ่งที่เขาคือคนพูดอ่ะผมไม่เท่าการกระทำของคนผมดูแล้วก็วิเคราะห์โอเล่กุนนาโซจาจากการกระทำของเขาที่เขาทำอยู่ในสนาม ตอนนี้มันวิเคราะห์ได้เลยง่ายๆเลยว่าตอนนี้บรูโน่คือเบอร์10แล้วถ้าไม่มีนักเตะใหม่ถ้าเราไม่ได้แจ็คกีลิตหรือเราไม่ได้ดอนนี่ฟานเดอร์บีเข้ามา คนที่จะเป็น สำรองของตำแหน่งเบอร์10ในวันที่โอเล่คุนนาโซจาอยากพักบรูโน่หรือว่าบรูโน่เจ็บคนนั้นก็คือ เจสซี่ลินการ์ด แน่นอนตอนนี้มันชัดเจนเขาลงมา2นัดแล้วไม่ว่าจะสำรองกับเลสเตอร์หรือว่านัดที่เล่นกับลินนี้ มันก็เห็นชัดว่าโอเล่คุนนาโซจามองเจสซี่ลินการ์ดเป็นเบอร์10สำรอง ซึ่งต้นฤดูกาลเขาได้โอกาสลงแต่เขาโชว์ฟอร์มไม่ดีซึ่งมีคนหลายคนซึ่งบางท่านซึ่งไม่ได้ติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า มีคำอธิบายออกมาแล้วว่าเขามีปัญหากับแม่เขาที่แม่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเขามีปัญหาครอบครัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องบีนแล้วก็โดนด่าอะไรคือรุมมาตุ้มพูดง่ายว่าสภาพจิตใจไม่พร้อมทำให้ฟอร์มในสนามมัน drop ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า drop จริงหรือว่าเขาไม่เก่ง <laughs> เอาเป็นว่าเขามีปัญหาเราควรจะให้โอกาสเขาก็แล้วกันเอาเป็นว่าแบบนี้ 50-50 ไม่อวยเกินไปแล้วก็ไม่ทับถมนักเตะจนเกินไปเอาเป็นว่าพอเขามีโอกาส 2-3 นัดหลังเนี่ยเขาเริ่มโชว์ฟอร์มมาได้ดี มีแฟนแมนเชสเตอร์โหวตว่าเขาอะเล่นได้ดีระดับ Man of the Match เลยของเกมเกมนี้ซึ่งผมอ่านมาจากหลายๆท่านที่เขียนก็รู้สึกว่าเจสซี่ลินการ์ดเกมนี้น่าจะเล่นได้ดีแล้วก็มีประตูมาฝาก ซึ่ง มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเจสซี่ลินการ์ดเขา เค้นฟอร์มมาได้แล้วเขาก็สามารถเล่นได้ดีแมนเชสเตอร์ก็อาจจะต้องมีอาจจะมีเบอร์ 10 ให้เราอยู่แล้วแล้วเป็นลูกหม้อก็อาจจะเป็นสำรองบรูโน่เฟอร์นันเดสไปสำรองอดทนไปแบบนั้นสลับเป็นเขาเรียกว่า rotation แต่ปัญหาก็คือมันกลายเป็นว่า เจสซี่ลินการ์ดเนี่ย เขา เป็นคนที่ถ้าเขาเล่นดีแล้วผมเชื่อว่าเขามีอีโก้ที่อยากจะลงพอสมควร และเขาก็เปลี่ยนนายหน้าเป็น ไลโอล่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการเค้นฟอร์มเนี่ยมันเป็นการเค้นฟอร์มเพื่อให้ถูกใจโอเลคุนาโซจาหรือเป็นการเค้นฟอร์มเพื่อให้ทีมอื่นเห็นว่าเขายังมีศักยภาพ ในการที่คุณจะซื้อผมไปแล้วก็ย้ายทีม เอาเป็นว่าง่ายๆผมวิเคราะห์ง่ายเลยว่าถ้า Man United ไม่ได้ซื้อแจ็คกิลิตหรือดอนนี่ฟันเดอร์บีกมานอกจากจอร์แดนซันโชซึ่งเราเล่นกองหน้าทางขวาอยู่แล้วนะครับ เจสซี่ลินการ์ดจะเป็นตำแหน่งเบอร์ 10 ต่อไป แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ต้องขายผมบอกอยู่แล้วว่า 14-15 เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเปเรล่าด้วย 2 คนเนี้ยแมนยูควรขายแล้วก็ควรซื้อตัวใหม่เข้ามาแต่ถ้าไม่ขาย แต่ถ้าลินการ์ดเล่นดีก็ควรจะขายเปเรล่าเก็บลินการ์ดเอาไว้แต่ถ้าลินการ์ดเขาอยากจะไปแล้วคุณคิดว่าจะเก็บเปเรล่าไว้เพราะว่ามีโอกาสจะเก็บสูงเพราะมันไม่มีคนเอาแต่ลินการ์ดเนี่ยเล่นดีมันก็เหมือนของดีเราอยากเก็บแต่ถ้าเราจะขายเขาออกเราก็ต้องขายของดีตัวนี้ออกไปซึ่งมันจะมีคนรับซื้อดังนั้นเนี่ย ถ้า โอเล่คูน่าโซจาขาย เจสซี่ลินการ์ดไปเหลือเปเรล่ามันไม่พอครับผมบอกเลยถ้าคุณขายลินการ์ดคุณต้องไปซื้อแจ็คกิลิตหรือดอนนี่ฟันเดอร์บีกมา เสริมตรงนี้อ่ะในเมื่อเอ่ยมาถึงขนาดนี้แล้วก็มาพูดถึง อันเดสเปเรล่าก็มีคนหลายคนบอกว่าเอ้ย ตัวเจสซี่ลินการ์ดเนี่ย เล่นได้ดีทำไมไม่ให้เขาเล่นเขาเล่นเต็มเกมอย่าลืมครับมันยังมีตัวที่โอเล่คุนาโซจาอยากจะให้ลงอยู่อีกคนหนึ่งก็คืออันเดสเปร่ามันก็ต้องแบ่งๆกันเล่น อันเดสเปร่าก็ได้ลงมาแทนและที่เท่าที่อ่านก็คือผลงานก็เหมือนเดิมไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ผมบอกเลยแต่อันเดสเปร่าเนี่ยมันมีปัญหาคือ <laughs> ไม่รู้เป็นปัญหาหรือไงคือมันรักอยากจะอยู่แมนยูเหลือเกินแต่มันเล่นไม่เป็นสับปะรดเลยดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดจะเก็บเขาไว้และให้เขาอ่ะ เป็นตัวสำรองซึ่งบางคนก็บอกเฮ้ยมันต้องเชียร์มันต้องให้โอกาสเขาแต่ถ้าโอกาสแล้วมันต้องแบบ top four มันเฉือนกันใน 4-5 คะแนนหรือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเงี้ยแล้วคุณเกิดไม่มีบรูโน่แล้วคุณมาใช้ เปล่าแทนเงี้ยมันไหวแล้วคุณจะไปสู้กับแมนซิตี้เหรอเขาซื้อตัวมาแล้วก็พร้อมลุยลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งเชลซีนี่ไม่ต้องพูดถึงเกมลุกนี่กระจุยสเปอร์ก็จะกลับมาอาร์เซนอลเขาก็ซื้อวิลเลียนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันมีเสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะคุณจะไว้ใจเปเรล่าได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนในแดนนะไอเนี้ยมันไม่ต้องพูดถึงเอาเป็นว่า 14-15 ขายไปทั้งคู่หรือถ้าเกิดเขาอยู่ ถ้าเกิดเขาตัดสินใจอยู่คุณก็ต้องขายคนใดคนหนึ่งแล้วซื้อตัวมาเสริมอยู่ดีอ่ะผมว่ามันเป็นปัญหาตรงนี้แหละ ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมตามจริงที่ผมพูดไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแดน3แดนบนก็มีฮวนมาต้า มี แดเนียลเจมส์แล้วก็อินกาโลฮวนมาต้านี่ไม่ต้องพูดถึงก็คือเขาเล่นได้ดีแต่มันก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะว่าโดยในเกมจริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจจะรู้ว่าฮวนมาต้าเนี่ยไม่เข้าระบบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือแค่รอวันไปหรือไม่เขาอยากเป็นสำรองอดทนฤดูกาลหนึ่งลงเล่น5นัด10นัดก็อันนี้แล้วแต่เราไม่ต้องพูดเราไม่อยากว่านักเตะซึ่งรับใช้สโมสรมาได้อย่างดีแล้วก็นิสัยดีด้วยนะครับเอาเป็นว่าฮวนมาต้าละไว้ในฐานที่เข้าใจอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไป ที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือที่คนพูดถึงกันมากคือดานิเอลเจมส์ได้โอกาสลงน่าจะเกือบเต็มเกมนะน่าจะเต็มเกมถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แต่ทุกคนพูดเหมือนกันก็คือและผมไม่ต้องดูก็พอเข้าใจออก <laughs> นึกออกก็คือมันก็เหมือนทุกเกมที่เขาเล่นในช่วงท้ายหลังจากโควิดที่ผ่านมาว่า ดานิเอลเจมส์เนี่ยก็คือไม่พัฒนาแล้วก็มีปัญหามากแต่โอเล่โคนาโซจาก็ยังให้เล่นเต็มเกมนะเขาก็ดียังดีกว่าดาโลดีกว่าเปเรล่ามาก ก็คือพูดง่ายๆว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลที่ตัดสินเขาแล้วว่าเขาอะ ดีพอที่จะอยู่แมนเชสเตอร์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ได้ซานโชมา แล้วก็ได้ ถ้าได้ซานโชมาไอ้3ตัวบนเนี่ยมันจะมีปัญหามากเลยเพราะว่ามันจะมีทั้ง แรดฟอร์ดมาซิยานซานโชใน3คนเนี่ยถ้าใครเจ็บ กรีนวูดจะเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนผมมั่นใจเพราะ3ตัวบนโซจาเนี่ยชอบเล่นเร็วโอกาสอิงกาโลลงน้อยมาก ผมพูดเลยเพราะว่าแรดฟอร์ดเขาสามารถสลับได้มาซิยานเจ็บก็แรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าเอา กรีนวูดมาเล่นฝั่งซ้ายเพราะกรีนวูดนี่เขาเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วซานโชนี่ก็น่าจะไม่ค่อยเจ็บแหละสลับไปสลับมาตัวเนี้ยหรือถึงถ้าใครเจ็บเขาก็อาจจะเอาอินกาโลไปเล่นเป็นหน้าเป้าและเหลืออีก2ตัวมันก็มีทั้งซานโชมาซิยานแรดฟอร์ดก็สลับไปสลับมากรีนวูดอยู่ตรงเนี้ยโอกาสที่เดนเจมลงจะน้อยน้อยน้อยมากคือถึงฟอร์มดีโอกาสลงก็ยังยากเลยแต่นี่ฟอร์มสารวันเตี้ยลงผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรว่าตั้งแต่บูโน่มาฟอร์มเขาก็ตกลงตกลงตกลงก็คือเหมือนกับแบบว่าศักยภาพเขาได้ แค่นี้ไม่สามารถเค้นฟอร์มได้ ผมก็เห็นเพจมันเพจไม่ใช่มันเพจหลายเพจวิเคราะห์ว่าต้องให้กำลังใจหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรกันไปแต่ผมดูแล้ว โลกฟุตบอลมันโหดร้ายโดยเฉพาะนักฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องมีความพยายามคุณต้องมีความตั้งใจมากกว่านี้คุณต้องเค้นฟอร์มมากกว่านี้ลงปุ๊บคุณต้องทำผลงานได้ดีถึงไม่ได้สุดยอดมันก็ต้องได้พอเห็นน้ำเห็นเนื้อบ้างถ้าคุณยังเล่นแบบนี้อีกสัก5นัด10นัดผมว่าโอเล่คุณนาโซจาใครว่าใจดีผมว่าใจร้ายพอสมควร ส่วนอินกาโลก็ไม่มีปัญหาอะไร อินกาโลก็ พักบอลได้แต่โชคร้ายที่ยิงประตูไม่ได้อินกาโลนี่เขาก็สำรองอดทนอยู่ไปถึงมกราเท่านั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับอินกาโลแล้วก็ทีมเราก็ไม่มีปัญหาอะไรจบไป มองโดยภาพรวม ของผลงาน 2-1 เนี่ยนอกจากเป็นรายบุคคลที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์เห็นเหมือนกันก็คือ ชุด 2 กับชุด 1 เนี่ยคือแมนเชสเตอร์โชคดีก็คือมี 11 ตัวจริงในดวงใจแล้วรอจอร์แดนซานโชเท่านั้นเองเรารู้อยู่แล้วเราหลับตานึกเรารู้อยู่แล้ว 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์เป็นใครเปลี่ยนจากกรีนวูดเป็น จอร์แดนซานโชเท่านั้นเอง ส่วนปัญหาก็คือว่ามันกลายเป็นว่าสำรองเราไม่ว่าจะตำแหน่งไหนมันด้อยกว่า ยกเว้นโกนะยกเว้นโกกับตำแหน่งปีกขวาซึ่งเราอาจจะใช้ กรีนวูดพอได้ นอกนั้นทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางอะไรมันไม่สามารถเทียบ กับ 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ได้พูดง่ายๆว่าถ้าแมนเชสเตอร์ rotation ศักยภาพของทีมจะ drop ลงทันทีทั้งกองกลางและกองหลัง กองหน้าฝั่งซ้าย ถ้าพูดง่ายถ้า 11 ตัวจริงที่ลงในนัดกับลินเนี่ยคนใดคนหนึ่งลงไปสัก 2-3 ตัวเนี่ย ไม่ต้องลงถึง 11 อย่างนี้นะลงแค่ 3 ตัวอย่างเงี้ยมีแดเนียลเจมลงไปมีแม็กโทลงไปสักตัวหนึ่ง มีเฟอร์ซูเมนซ่าลงไปสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกมแมนเชสเตอร์ drop มากแล้วเกมยากๆเราจะผ่านไปไม่ได้อันนี้คือปัญหาก็คือว่า สรุปก็คือถ้าแมนเชสเตอร์อยาก ได้ top 4 แบบชัวร์ๆในฤดูกาลหน้า แล้วอยากจะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเข้ารอบลึกๆ หรืออาจจะมีความหวังสูสี ในการลุ้นแชมป์ห่างกัน 5 แต้ม 10 แต้ม ไม่ใช่ห่างกัน 20-30 แต้มแบบนี้ จอร์ดานซันโชคนเดียวไม่พอครับเอ็ดวูดเวิร์กคุณต้องรีบปิดจอร์ดานซันโชแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นในตำแหน่งอื่นมาเพิ่ม ซึ่งผมจะทำคลิปว่าโก้ภาค5อยากได้ใครในอนาคต ส่วนคลิปต่อไปซึ่งผมจะอัดต่อจากนี้เลยก็เป็นเกี่ยวกับจอร์ดานซันโชว่าทำไมมันไม่จบสักที แล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตวิธีการซื้อตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตด้วยนะครับ ฝากติดตามฟังทั้ง2คลิปด้วย สวัสดีครับ